นี้เราจะมาเล่น skin ของ Tadh นะครับผมก็ไปดูกันเถอะถ้าใครอยากดูก็เข้าไปดูกันนะครับ สุดยอดเลยตอนนี้เราเจอครูคิด โอเค เราเป็นสายวางกับดักนะครับผม เราต้องวางกับดักแต่ถูกที่นะครับผม เพราะเราโหดอยู่แล้ว ด้วยความยากของตัวละครระดับ4ดาวเนี่ย ที่ผมเนี่ยค่อนข้างชอบเลยนะรอมันมานานแล้วด้วย เหมือนว่า ครูคิดจะโดนแล้วนะครับผม โดนสโลเนต5วินาทีนะครับผม เดี๋ยวผมขอวางตรงนี้ต่อเลยนะ ตัวละครตัวนี้ที่แนะนำก็แนะนำให้วางไอ เสาโง่นี่เยอะๆนะครับผม จะได้เป็นการช่วยเพื่อนนะครับผม ก็ผมขอทำ quest ก่อน ผมยังไม่ได้ทำ quest เลย วางแบบ เพลงมาแล้ว เฮ้ยความบรรลัยมันจะมาถึง โอ้ยอย่า เพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเช็ดครูคิด โอ้ยพ่อมึงตาย <laughs> ฮ่าฮ่าเราเจอกับจอห์นโดนะครับผมไอคนที่ไม่มีเมียนะครับผม ใช่เมียมันทิ้งมัน <laughs> เอาจริงๆมุกเมื่อกี้มันไม่ควรเล่นนะครับผมอย่าไปเล่นนะ อันนี้ผมก็เล่นให้ดูเฉยๆนะ เนี่ยไม่เจอปีศาจเลยอะไม่หนุกเลย เพลงมึงขึ้นตลอดแต่ตัวไม่มา โยนแม่ง เนี่ย โยนไปแล้วไม่รู้ว่าโดนหรือช่วยอะไรเพื่อนหรือเปล่า อะไรของมันวะไม่ยอมมาไล่กูสักทีกูรออยู่เนี่ยไอ้เหี้ย กูอยากลองฝึกหน่อยก็ไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย เฮ้ย เอาแล้ววะ อ้าวล็อกเป้าหมาย ปิดผนึกอ้าวเหี้ยว่าว <laughs> มาดิสัตว์กาชบูนมาเลยตามมาอยู่จุ๊บเลย อะไรของมัน ไอ้เหี้ยคาชาปูนแม่งกระจอกชิบหายฆ่าใครไม่ได้เลย แม่งโอ้ได้แค่นี้เหรอวะ โอเคเดี๋ยวผมวางนี่ก่อนนะ ไปเจอกัน เอ้ยเวลาจะหมดอยู่แล้วนะเว้ย ไม่ทันแล้วแหละ
We are forsaken. We are forsaken.
สวิง <laughs> เอาละรอบเมื่อกี้ killer แม่งใจดีจะใจดีกันทำหาอะไรก็ไม่รู้วางกับดักก่อนเลย แล้วขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้ที่มาบอกข้อมูลเพิ่มนะครับผมก็ประมาณนั้นไว้เจอกัน มันก็ถูกนะครับที่คอมเมนต์นั้นพูดแบบนั้นนะครับผม เพราะว่าไอตัวนี้มันเอาไว้ขัดขวาง killer นะครับผม ก็ผมขัดขวางมันไม่ค่อยจะได้นะ แต่ก็ประมาณนั้น เมื่อกี้ผมเห็นกูคิดเหมือนน่าจะกำลังไล่เพื่อนอยู่ โอเค เพื่อนโดนไล่ใช่ไหมเดี๋ยวช่วยนายเอง ชึบอุ้ยโยนไปเลย <laughs> มองคุยเลยสัตว์มาดิหลบอื้อชนกำแพงหน้าคว่ำเลยดิ เด็กเปรต กันยาวๆ ขอวางอันนี้ก่อนแล้วกันนะ อื้อหือมึงเดินอะไรมาอะไรตอนนี้วะแสบตาเลยกูโอ้ชิบหายละวางก่อน เข้าไปเอาเข้าไปตามมาเลย ไอ้หน้ากากตามมา The Community ตามมาเลยชื่ออะไรวะนะ <laughs> อุ้ยโยนไปเอาเข้ามาเลย เฮ้ยระวังนะเว้ยอื้อหือแสบตาเลยกู จบ